นานมาแล้วในกาแล็กซี่สุดสยอง ที่ไกล ไกลออกไป ถึงชิบหายแล้ว เออ โอ้โห เอาละครับทุกคนครับจะได้ ทุกคนจะได้ลิ้มรสกับเรื่องราวของ Star Wars ใน setting ที่แปลกใหม่กว่าเดิมครับ อืม เอาละอ้าวเสียงเรา แม่และแสงยานสีชมพูน่ารักจัง โอ้โห เอาว่ะ
I'm almost there. I found the Star Destroyer.
ผมเกือบ ถึงแล้ว ผมเจอยาน Star Destroyer เจอยาน Star Destroyer ฮะตึงอะไรกันเนี่ย โห แล้วยานมันดูแบบรกร้างมาก แม่ซาวแม่งสั่น
Damn, it's terribly damaged.
บ่ายมันเสียหายหนัก มาก
The lights are off, it seems abandoned.
ไฟแบบโดนตัด เหมือนโดนทิ้งร้างเลย
I get closer, I try to dock in the lower hatch.
ผมกำลังเข้าใกล้ โอเคจะเทียบท่ายาน เข้าไปในยานว่ะ ต้องขึ้นไปตรวจสอบครับ แล้วเราเป็น Stormtrooper คนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนด้วย อย่างเหงาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาแล้ว จังหวะนี้ โอ้ยและ setting โคตรสยอง
There's blood everywhere, something serious has happened.
แปลกใหม่มาก เลือดทุกที่เลย เลือดเต็มไปหมด มันเหมือนมีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้น
I proceed to inspect the corridors.
ผมต้องทำการตรวจสอบครับ ทางเดิน ตรวจสอบทางเดินไปเลย โอ้โห แล้วเราสมาชิกเรา ตายห่าหมดเลย โอ้โห เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับเรื่องราวใหม่ ของ Star Wars นะครับ ในอีก Multiverse หนึ่ง เอาว่ะโลกคู่นะ โอ้ย ลืมตาด้วยเห็นไหม แล้ว อื้อหือ ดูมัน ร่อแร่สิครับ ประเด็นคือ setting นี้นี่คือของโลกจักรวาลนี้นะครับ มัน อยากรู้แค่ว่า ติดเชื้อกันได้ยังไง อยากรู้เท่านี้ กูตุยกันหมดเลยอ่ะ ฮึง เอากูหลอนนี่เอากูหลอนอีกแล้ว โอ้โห แล้วดูดิ มันทำมาได้แบบ โอ้หลอนสะใจว่ะ อ้อ สหมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยภูมิใจเสนอ Star Wars Death Troopers ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุดงค์ ฮ่าฮ่า ตลกอีกแล้ว โอ้ นานเหลือเกินจังหวะนี้ ต้องรอ sound drop ก่อน เอออ่าแล้วครับผม มาฮะกับมาแล้วไง โอ้โหสำรวจทางเดินฮะ สำรวจทางเดิน เอาเว้ย ยิงได้ไหมอะ ดับเบิลยู เอ ดี move เมาส์เล็งและยิง จิ๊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 ไม่มีกระสุนแบบไม่จำกัดเลยเหรอ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยศัตรูอาจจะ อุ้ยปืนพลาสมา overheat นะต้องรอเย็นก่อน จิบหายแล้วไปยิงสุ่มเจ็ดสุ่มแปดไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค แล้วมันทางมันเปิดทุกที่เลยต้องไปทางไหนวะเนี่ย เอ่อ เฮ้ย ไอหุ่น มันเรียกว่าหุ่นอะไรอะ อาร์ ทู ดี ทู อะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้แต่อะไรมันล่อแร่งั้นน่ะ แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้ตันเหรอ ตันว่ะ โอเคอ้าว คือมันยิงธรรมดาไม่ไม่ยิงธรรมดาไม่ได้มันต้องเล็งก่อน โอเค อืม แล้ว cutscene ฮะ cutscene มาไง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเรื่อง Star Wars เนี่ยผมทันแต่ผมไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องราวสักเท่าไหร่นะฮะ บางตัวละครอาจจะ ไม่รู้เลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้ตามด้วยขออภัยโอ้โห มัวทึ่งอะไรใส่กู ตลกเหรอ คุณตลกกับผมเหรอผมไม่ตลกนะ แล้วค่อยๆหันด้วย เฮ้ย feel เหมือนแบบ ลีออนมาตามหาแอชลี่อะ <laughs> แล้วก็เจอซอมบี้ตัวแรกเอ้ยเปรียบเสมือนภาคสองเลยลีออนแบบมาแล้วคูนซิตี้ โอ้โหอันนี้ลีออนออนว่ะ เฮ้ย แล้วเรายิงได้แล้วว่าจังหวะนี้ ทำไมกากจังวะ ชิบหายมีเวลาด้วยเหรอ เอ้าสี่ร้อยเอ้า ชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย โอเค โอ้โหมันมันให้เราไปฮะ โอเค ยิงสุ่มเจ็ดสุ่มแปดไม่ต้องระวังฮะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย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 รอกูดาวรอกูดาวแล้วมันมีตัวหลังด้วยไงเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค โอ้โหโอ้โหแล้วมันอะไรเยอะแยะเนี่ย มันต้องยิงหาจุดอ่อนเหรอ โอ้โห ยิงครับ มันไม่มันเข้ามาใกล้แล้ววะดิเฮ้ยโอ้โห มัน พลาสมา อ้าย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหอ้ออ้ออ้อโดนโดนโดนเออ โอเค มึงวิ่งแทรกไปไม่ได้หรือไงกูเหลือเชื่อ ยังงงเลยแล้วมันยิงแบบ จิ๊บ เนี่ยตัวแรกโดนง่ายง่ายแตกง่ายง่าย เอ่อโอเคยิงตัว ยิงลำตัวฮะ โอเคยิงลำตัวต่อเนื่อง โอเค ยิงลำตัวอย่างเดียว ตัวนี้ไม่ได้หรอโอ้ยคูดาวคูดาว อย่าเพิ่งลุกนะมันมีมาตัวหนึ่งแล้วจังหวะนี้ มันไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ย ตลกละตลกละตลกละตลกร้ายอันนี้ตลกร้ายอันนี้ตลกร้าย อ้าอ้าโอ้โหโดนไปสองที แล้วมาเรื่อยเลย โอเค มัน มันน่าจะต้องมาทางนี้แหละ โอ้โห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 มันมันมาเรื่อยๆว่ะ แล้วผมจะก้าวผ่านได้ยังไง มันต้องไปโอเค โอเค ต้องรอช้านิดนึงครับ โอเค โอเคอย่างเดียวกูจังหวะนี้อ่ะรอครับ อย่าให้ฮิตอย่าให้ฮิต ยิงยิงโอเคแทรกเข้าไปเราไปได้ไหม เอาไม่ได้หรอ เอา อย่าบอกนะ ให้อยู่ให้นานที่สุดอะ คุณตลกกับผมแล้ว คุณ คุณตลกกับผมแล้วใช่ไหม ชิบหายว่ะจริงว่ะอาจจะจริงว่ะ มันไปที่อื่นไม่ได้หรอ โอ้โห มันมีระยะเวลาฮะ แล้วไม่ได้แบบเวลาให้เราหนีตัวรอดได้นานที่สุดหรอ เปิดได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ โอเค เราคุมโซนตรงนี้ได้ไหม โอ้โหโอ้โหต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ โอเค คูดาวคูดาว เฮ้ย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 เร็ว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 ข้างหลังมาเปล่าข้างหลังมาเปล่า ไม่อยากหันหลังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง โอเค นี่ มันมาจริงมันมาจริง แล้วปืนแบบอย่างกากเลย โอเค โอ้โหมันมาต่อเนื่องว่ะ โอเค ยิงหน้าหลังหน้าหลังแล้วกู มันไม่มีซ้ายขวาครับสบายหน่อย โอเคมาเด็ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง มันมันไม่มีทางไปใช่ไหม โอ้โหพลาสมาคัตเตอร์ พลาสมาครับปืนพลาสมาคูดาว อย่าง หนักหน่วง reload ต้องรอเย็นก่อนโอเคเหลือสอง ร้อยวิ ประมาณสามนาทีครับสามนาทีหน่อย โอเค มา ต่อเนื่องครับ เอาดิเอาดิกูไม่ไปไหนจังหวะนี้ <laughs> กูอยู่ตรงนี้แหละ ยิงจนปืนหมดแม็กอะ ยิงจนแบตหมดละ เอา เอาประตูประตูประตู โอเค ยังไงยังไง อุ้ยเร็ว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 มันมาแล้ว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  โอ้โห ยิงโอเคต่อเนื่องครับดีครับ ยิงสะกดไว้ยิงสะกดยิงสะกดไป อีกประมาณ สองนาที สองนาทีเท่านั้น ปืนมึง ศูนย์เล็งไม่ตรงนะจังหวะนี้ โอ้โห โอเคต่อเนื่องต่อเนื่อง มันไม่เข้ามา ไอ้ฝั่งฝั่งทางซ้ายมือนี้มันไม่มาว่ะไม่มันเหมือน ถ้าเราไม่ออกไปให้มันเห็นมันก็ไม่มาฮะ เอาเดี๋ยวกูยิงนี่แหละ มันไม่มีทางใช่ไหมหรือว่าผมเข้าใจผิดวะถ้ามันมีทางนี่คือผมตายหายนะรอจนเวลาหมดเนี่ย เอาไงจังหวะนี้ เอาโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ แต่ถ้าพูดแบบว่าพวกแนวแบบว่าถ้าพูดถึงแบบว่าสร้างธีม แบบนี้นี่คือสยองขวัญเอาเรื่องทำไมเสียงมันดูใกล้อย่างวะ โอเคสี่สิบแปดวิครับ ใกล้แล้วใกล้ถึงความฝันแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยนัก เดี๋ยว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  เร็ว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 นานจังอะ เร็วโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาปะ ไอตัวซ้ายไม่มานะ ตัวขวาไม่มีตัวหลังไม่มี มันไม่มาเนาะมันติดมันติดตัวนี้ติด มันติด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  เรายิงได้ไหม มันไม่เป็นไรเลยว่ะ โอ้แล้วมันอะไรวะน่ะ สี่วิสามเอ้ยเอ้ยสองหนึ่ง ห้าสิบเก้าห้าสิบแปด อ้าว cutscene ครับเอาว่าอยู่ได้นานที่สุดจริงด้วยว่ะ โอ้จะเล่นงี้กับพี่เหรอ เอาว่ะ เอ้าทำไมนิ่งอะ เอ้า จึม อย่างชอบเลยซาวแบบนี้ อะไร <laughs> ตัวอะไรข้างหลังเฮ้ยหันไปดู โอ้โห ตัวพ่อ I'm your father เรียบร้อย ดาร์ธเวเดอร์ ตัวพ่อก็โดน เฮ้ยโอ้โห lightsaber โอ้โหเรียบร้อยครับตาแดงเถือกครับ คิดว่ารอดไหม นั่นน่ะสิ อุ้ยใครเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย อ่าโดนแขวนเลย เป็นยานของดาร์ธเวเดอร์นะฮะ ก็คือโดนไวรัสแดกกันหมดเลย แม้กระทั่งดาร์ธเวเดอร์ โอ้โห เพิ่งเห็นส่วนล่าง ไม่มี โอ้โห แต่ถ้าพูดถึงนี่คือสยองจริงนะ Project Horror by เอ่อ สเตฟานโน แคกนาตูวาอะไรวะนะ โอ้ เฮ้ย โห Star Wars Death Trooper Nightmare Mode เมื่อกี้คือไม่ใช่ Nightmare Mode หรอ โห ถ้า Nightmare Mode คือโหดกว่านี้เหรอ ชิบหายแล้วฮะ โอเค หรือเปล่าวะ หรือเมื่อกี้คือ Nightmare Mode วะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ เออ โอเค ก็ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เป็นแบบว่านักพัฒนา อ่า ทั่วไปนะครับ จะเรียกทั่วไปดีไหม มันจะดูจะเรียกว่านักพัฒนาเดฟ อ่า นอกสังกัดนะครับ เขาทำโปรเจกต์ก็คือสร้างขึ้นมานะฮะ ให้เราลองเล่นกันนะครับ ก็ถือว่า setting แปลกใหม่ดีนะฮะ เป็น Star Wars เวอร์ชันแบบสู้กับซอมบี้เนี่ยหายากนะ หาดูหาเล่นยากนะครับผม ใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่ชอบ เพื่อที่จะได้ไม่ชอบว่ะ เพื่อที่จะได้ชอบหรือมาดูคลิปใหม่ๆนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แต่ถ้าพวกที่ใส่แย่ผมจะกดหน้าคุณ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.